าวพระเจ้าค่ะ
ไม่เคยดื่มเลยเดี๋ยวลองดู
เอา ไม่เคยดื่มก็จะเมา
เผื่อจะช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้นได้
พระองค์ไอ้เหล้ายาปาปิ้งไม่ได้ช่วยอะไรมันดีขึ้นเลยนะพระเจ้าค่ะแต่ว่าสังสรรค์นั่นก็กินได้เล็กน้อยพระเจ้าค่ะ
ลองดูก่อนสิว่าไม่ลองไม่รู้
พระองค์ต้องเสวยนิดเดียวพอนะอย่าเยอะนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะกลับไม่ได้
มากี่ฝา
เฮ้ย ฝาเดียว
ฮะ
ฝาเดียวพอ
ฝาเดียว
เฮ้ย
สองฝาไปเลย
ฮะ
สองฝาไปเลย
เอาสองฝาหรือฝาเดียว
เฮ้ย
สองฝา
สองฝา
เดี๋ยวเข้มไป
เอาให้เข็ดไป
ไม่เอา
จะเอาไงก็เอาอ่ะ เดี๋ยวจะได้ดื่มสักที
สองฝาไปเลยหนักๆ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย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 เหลือฝาเดียวก็ได้ทำไมอ่ะสองฝาจะไม่พอแก้ว
อ๋ออันนี้
ฝาอยู่
เรียกว่าฝาเดียวเหรอ
ล้นแล้ว
นี่กะจะให้เอาน้ำแข็งใส่ในขวดแล้วก็กระดกเอาเลยเนี่ย
นี่ เข้าไปในนี้
อย่าเสวยเยอะนะพุทธเจ้าค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวพวกกลับไม่ได้
เอาอะไรคนมาอันนี้
กูอยู่
เฮ้ย ไม่เอาช้อนมาเล่า
กูไม่ได้เอามา
แล้วมือมันสกปรกอ่ะ
มือกูสะอาดกูล้าง
ล้างที่ไหนอ่ะ เอ้า โอ้โหมึงนี่ไอ้โสโครก เจ้าเขาจะกินได้ไหม
เจ้าเขารักกูเขาไม่ได้รังเกียจกูเขาจะไม่พูดเลยเลยสักคำ
มึงเอาน้ำร้านไหนมาเนี่ยน้ำแข็งอ่ะ
ร้านพี่โอ
ที่แช่เนื้อหมูนะ
ไม่ใช่ดิอันนี้กินเรื่องอาหารอ่ะ
ร้านพี่มึงนี่นะ
อืม
แล้วโหกินได้ไหมเนี่ย
ลองดู
จิบจิบ
อืม กลิ่นปูเรียมปูเรียมนะเนี่ย
โมเรียบโมเรียบเลยไงวะ
อย่างนี้แหละแอลกอฮอล์
มาเรียม
ลองดู
เฮ้ย
ลองดู
เอ้ยเดี๋ยวผม หม่อมฉันมีเรื่องอยากจะถามพระองค์ท่าน
จะถามอะไรฮะ
ถามได้ไหม
ถามมาเลย
คือ ลืมเมียหรือยัง
เฮ้ย
ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
มึงก็ถามไม่ได้
ก็กูเป็นห่วงเขา
พูดหัวขาดเลย
ให้วันนี้แค่วันเดียวเท่านั้น
ก็ถามไงว่าพระองค์ท่านเป็นไงบ้างลืมได้หรือยังคนคนนี้
มันจะลืมง่ายๆได้ยังไงฮะนี่มันผ่านมายังไม่ทันใดเลย ก็รู้อยู่ว่าเรารักนางมากแค่ไหน เข้าใจหรือยังที่พูดเนี่ย
ก็ดีก็เข้าใจก็เผื่อจะหาคนใหม่มาแทนได้ไง
เดี๋ยวจะดื่มเหล้าแล้ว
ยังลืมได้มันลืมไม่ได้
ไหวไหมนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะพี่ค่ะ
เหล้ามันหายไปไหนวะ
อ้าว
อ๋อใส่ลิ้นไว้นานเหล้ามันระเหยอะที
เฮ้ยเหลือหมดแก้วเลยไง
มา
มันระเหยได้ด้วยเหรอ
ระเหยได้เป็นแอลกอฮอล์
เฮ้ยผสมนิดเดียวพอ
ไม่รู้ ไม่เคยดื่ม
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวไปซื้อถั่วอะไรมากินได้ไหม
เจ้าก็ยังไม่บอกเลย
อ้าว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมึงไม่เอามือประคองเรา
ก็มือกูไม่ว่างอ่ะ
มึงต้องเอาไม้วางก่อนสิ
ก็เกิดมาไม้วางใครกูไม่ได้ใช้ไวเนี่ยเป็นมึงอ่ะ
แต่เจ้ากินมึงเอาอะไรประคองอ่ะ
เขาไม่ได้บ่นเขาไม่ได้พูดเลย
ไม่มีความเกรงใจเลยไง
ทำไม
ที่ต่ำที่สูงอ่ะถ้าทำขนาดนี้ไม่เอาตีนคนเลยล่ะ
เอามึง
อย่า กูไปชน
ไอ้บ่าวช่างยุ เออเร็ว
อย่าออกอาการดิ
ไม่ออกต้องออก ออกมา
พอแล้ว
ไอ้เหนียวเป็นไรอ่ะ
มา
ยังไม่ได้คนเลยพง
นี่มึงขยับเป็นข้าวเลยอ่ะ
คนเราคน
ถือโอกาสล้างมือซะเลย
เราคนเหมือนกัน
ล้างมาแล้ว
คนเหมือนกันอยู่ด้วยกัน
เออไปกินมั่วซั่ว
ไม่ได้
ร้านข้าวพี่มันก็ทำเงี้ย
เดี๋ยว ขอถามอย่างได้ไหม
อ่าถามอีกแล้ว
ทำไมมันสงสัยอะไรนักหนาวะฮะไอ้แก้วมังกร
อีกอย่างเดียวอีกอย่างเดียว
ถามมา
ตอนนี้ มีผู้หญิงใหม่ยัง คนใหม่ที่จะเข้ามาแบบ
จะไปมีที่ไหนเล่า ตั้งแต่อกหักมานี่ก็อยู่แต่ในเมือง
รักษาแผลใจ
ผ่านมา2 เดือนนี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยจะไปมีใครที่ไหน
มันจะไม่คิดมองคนใหม่มันต้องหาคนใหม่แล้วก็ได้เมื่อคนเก่า
แผลเก่ามันยังไม่หายเลยมันจะมีคนใหม่ได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้นวะ
แต่จริงๆแล้วมันต้องหาคนใหม่แล้วนะมันดามหัวใจเรา
เฮ้ย
เราจะได้ไม่จมปาก
ไม่ใช่มึงนี่หาง่ายอ่ะ เขาเป็นเจ้า
พูดไปกูสงสารเขา
ปล่อยให้เป็นเรื่องของเราก็แล้วกันนะ
หาง่ายไปอ่ะ
ให้เป็นเรื่องของเราจัดการเอง
เป็นห่วงเป็นห่วงเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้ก้อง ไปนั่งกับเจ้าได้ไงอ่ะ
อะไร
มึงไปกินข้าวลงมาเลย
ใคร
นี่มันที่นั่งเจ้าเขา
มัน กูนั่งไม่ได้
อย่าคิดไปเทียบกับชั้นสูง
เมื่อกี้นี้เขาก็นั่งกันตรงนี้
มันไม่เกี่ยวแต่นี่เจ้าเขานั่งอยู่
ไหน
เนี่ยเจ้า
สนใจเอากูต่อยไหม เจ้านี่หว่า
เจ้าดิ
เฮ้ยไอ้ขี้ข้าลงมา
มึงก็เป็นเนี่ยเป็นเจ้าเราขี้ข้า
ใครขี้ข้า
มึงเนี่ย
เฮ้ยฟังทำไมนี่หัวหน้า
เออ
กูขี้ข้า
ถูก
พวกมึงน่ะร้องขี้ข้า ต้องฟังกูอีกที
วันนี้ นั่งต่ำกว่ามึงเหรอ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมึงไปนั่งเทียบเขาได้ยังไงเขาเป็นเจ้าเลย
เออ
ลงมา
ไปเมาที่ไหนมาเอ้า
เฮ้ยจิบหายไม่ใช่ถั่ว
นึกว่าเลย
พวกถั่ว
แผ่นเป็นแบน
มึงเมาจริงปะเนี่ย
ได้เลยหรือเปล่า
มึงเมาแล้วไม่มีสติ
โอ้ยต้องมี
ไปเมาที่ไหนมาวะเนี่ย
แต่เมาไงก็ได้แต่ต้องเมาให้มีสติ
ก็ใช่ไงมึงไม่มีสติแล้วตอนเนี้ย
เคยไม่มีสติไปรอบหนึ่ง
แล้วเป็นไงอ่ะ
โดนล้วงกระเป๋า
จริงป่ะ
ตังค์หายไม่มีตังค์กลับบ้านเลย
ถูกโดนหมดเลยเหรอ
หมดเลย
เออ
สิ้นเนื้อประดาตัวเลยเนี่ย
ก็เพราะมึงเมาไง
เมาอ่ะดินี่แต่มันแปลกนะ
ทำไมวะ
อีตอนมันล้วงกูกูก็รู้ตัวนะ
เอาแล้วมึงรู้ตัวแล้วมึงไม่เก็บทรัพย์สินมึงไว้อ่ะ
กูก็นึกว่ามือกูเองไง มันเก่งนะขโมยอ่ะ
มันไม่ได้เก่งหรอกควายมึงเมา
มันล้วงยังไงให้กูนึกว่ามือกูเองได้อ่ะ
บ้าปะเนี่ย
เมาด้วยบ้าด้วยมึงจะลงมา
เฮ้ยลงมา
มึงเอาว่ากูไง
เฮ้ย
เจ้านี่หว่า
นี่ไปเมามาจากไหนเนี่ยฮะไอ้ลองกอง
อะไร เมามาจากแถวนี้แน่
ยังไม่ลงอีกเอ๊ะ
นี่ฝรั่งขายทางเช้า ถังเช่า
เช่า
อืม
นี่กระผมฉันขายถังแตก
ขายอะไร ขายอะไรล่ะของกู
คนละอย่างกันแล้ว
เขาอ้าวเจ้า เมาไม่รู้ของใครของใครแล้ว
บาบาทก็ผมว่ากลับก่อนดีกว่าไอ้รองกองเมาเลอะเทอะแล้วเนี่ย
ถึงว่าไม่ยอมเก็บ
เห็นทีคงจะเป็นแบบนั้นแหละเสมอยาไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้วันหน้าถ้าเราจะมาที่นี่จะบอกให้รู้ตัว
พระเจ้าค่ะ
ไป
ก่อน
ยินดีต้อนรับพระเจ้าค่ะ
ไหนอ่ะ
แล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวแบบวันนี้เองดองกองกินคนเดียวเลย
เอ้า ไปไหนเรา
ไปละกูกลับเมือง
ไปไหนเรา
กลับเมืองสิวะ
เฮ้ยนั่งก่อนดี
จะให้นั่งทำไมมีอะไร
ยังไม่ดูของดีบ้านกำลังยาเลย
เฮ้ย ของดีอะไรวะ
เฮ้ยนี่นั่งก่อนดิ
ดีเลยวะ ไอ้กองกลับเลยมึงเมาแล้ว
นั่งดิ
ของดีอะไร
ของดีอ่ะเจ้าเมืองยาออกสงครามไม่เคยมีเลือดตกยางออก มีของดี
พูดจาเลอะเทอะ
เออก็จริงนี่หว่า
เป็นชี
มีของดีอะไร
อย่าไปฟังมันพุทธเจ้าค่ะ
เป็นชีเป็นชี
ชี เขามีแต่พกพระดี
เฮ้ย
ฮะไอ้เสมอยาพกชี
เอ้า คนเราต่างคนต่างนับถือ
ไอ้กอง
ชีอะไรวะสงสัยเหลือเกิน
ชีอยู่ในห้องพระ
เฮ้ย
ไม่มี
ชีองค์นี้ประวัติ
ไม่มี
มี
ไอ้กอง
อาจิผายและเถียงคนลัน
ก็มึงรั้นเนี่ยเขาถึงเถียงเนี่ย
ว่า ทำไมต้องพูด
แล้วชีอะไรมาจากไหนเล่า
เอาก็ชีองค์นี้มีประวัตินะ
มันเป็นยังไง
ชีองค์เนี้ยเขาไปหาหมอ
อืม
เขาไปหาหมอไอ้นี่เขาก็เอาฉี่ไปตรวจ ก็เขาไปฉี่ไปตรวจหมอเขาก็ไปวางรวมกับอีคนท้องเขา แล้วเขาก็เอาของอีคนท้องมาตรวจให้แม่ชี
อ้าว
พอหมอตรวจปุ๊บบอกแม่ชี ผมดีใจด้วยนะตอนนี้แม่ชีท้องได้3 เดือนแล้ว แม่ชีก็ตกใจเลย นึกสิ โถดูที่เนี่ยแม้แต่เทียนไขก็ไว้ใจไม่ได้
แม่ชีนะ
เทียนไขเลยมึงบ้าปะวะ
แล้วแม่ชีเขาเอาเทียนไขไปทำอะไรวะ
เอาไปไขเลยทุกอย่างแหละ
เขาไขอะไรก็อยากรู้
โอ้ไม่ใช่กุญแจมันจะไปไข
ฮะ
มันเป็นยังไงวาดรูปให้ดูได้ไหม
อะไร
วาดรูปไม่ถูก
เริ่มจังไรกันหน้ากูแล้ว
อย่าไปฟังมันไอ้เนี่ยมันเมาแล้วพูดเลอะเทอะพูดตัว
สรุปแล้ว มีหรือไม่มีวะเนี่ยชี
ก็บอกไม่มีแม่ชีไอ้กองกูไม่มี
มี
บอกไม่มีไง
มี
ไม่มี
มี
เจ้าที่ไหนมา
เฮ้ย มันยังไง